โห หลายเหตุการณ์มาก ขนาดว่าท่านตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระราชบิดายังไม่เข้าใจ พระนางพิมพาถึงกับร้องไห้ คิดถึงไม่ไหว นี่แหละค่ะที่เขาบอกว่า โปรดใครก็ไม่ยากเท่าคนใกล้ตัว สวัสดีค่ะ พบกับเตยจากช่องเผือกสีขาวอีกแล้วนะคะ วันนี้เข้าเรื่องอย่างรวดเร็ว จะมาเล่าพุทธประวัติต่อจากตอนที่แล้ว ที่เตยได้เล่าเรื่องเส้นทางการไปเผยแผ่ของพระพุทธเจ้า ตั้งแต่ตรัสรู้จนถึงช่วงประมาณ1ปีแรกไปแล้ว จำกันได้ใช่ไหม แต่เส้นทางการเผยแผ่ของท่านรายละเอียดเยอะมาก ไม่สามารถจบได้ในคลิปเดียว วันนี้ก็เลยจะมาเล่าต่อค่ะ ไม่ใช่เฉพาะพระเจ้าพิมพิสารที่รอคอยข่าวคราวการบรรลุธรรมของพระพุทธองค์นะคะ ยังมีบุคคลสำคัญอีกคนที่ตั้งแต่เจ้าชายออกบวชก็ติดตามข่าวอยู่ไม่ห่างก็คือ พระเจ้าสุทโธทนะพระราชบิดาค่ะ เมื่อทราบว่าเจ้าชายตรัสรู้แล้วก็ส่งอำมาตย์พร้อมบริวาร 1,000 คน ไปส่งสารนิมนต์พระพุทธองค์กลับกรุงกบิลพัสพออำมาตย์เหล่านั้นไปถึงวัดเวรุวันเป็นจังหวะที่พระศาสดากำลังแสดงธรรมพอดี พอได้ฟังก็บรรลุอรหันต์ออกบวชกันหมด ไม่ได้ส่งสารนิมนต์ท่าน คณะแรกผ่านไป คณะที่2ที่3ค่อยๆผ่านไป เป็นเช่นนี้ถึง9คณะค่ะ จนพระเจ้าสุทโธทนะกุมขมับทำยังไงดี จึงฝากความหวังไว้ที่กาลุทายีอำมาตย์ผู้ใกล้ชิดให้ไปส่งสารให้ พร้อมทั้งกำชับด้วยว่าไปครั้งนี้ไม่ว่าเจ้าจะออกบวชหรือไม่ ก็ขอให้ส่งสารให้สำเร็จที่เถอะ กาลุทายีอำมาตย์พร้อมคณะไปถึง ได้ฟังธรรมและออกบวชไม่ต่างกัน แต่ไม่ลืมหน้าที่ที่สำคัญก็คือ กราบนิมนต์พระพุทธองค์กลับกรุงกบิลพัสได้สำเร็จค่ะ และพระพุทธเจ้าท่านก็รู้นะคะ ว่าศากยวงศ์ของท่านทิฏฐิแรงกล้าขนาดไหน จึงเสด็จไปพร้อมภิกษุหมู่ใหญ่ถึง 20,000 รูปขนาดมาเยอะอย่างนี้นะ บรรดาญาติผู้ใหญ่บางคนยังไม่วายแสดงอาการไม่เคารพ เพราะถือว่าท่านก็เคยเป็นลูกเป็นหลาน แถมยังอายุน้อยกว่า เราจะไปไหว้ได้ยังไง พระองค์จึงแสดงยมกปาฏิหาริย์โดยการเหาะขึ้นไปกลางอากาศ โปรยธุลีจากพระบาทลงมายังศีรษะของพวกเขาเหล่านั้น พระเจ้าสุทโธทนะเลื่อมใสจึงก้มลงกราบค่ะ ทำให้ญาติทั้งหลายสิ้นความถือตัว ทรงบันดาลฝนโบกขรพรรษซึ่งเป็นฝนพิเศษ ใครอยากเปียกก็เปียก ใครไม่อยากเปียกก็จะไม่เปียก และตรัสพระเวสสันดรชาดกค่ะ และขณะที่ท่านตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังมีบางมุมที่พระราชบิดายังไม่เข้าใจ เช่น วันต่อมาพระพุทธองค์ก็ได้ออกบิณฑบาตแต่เช้าเลย พระบิดาเห็นเช่นนั้นก็ตกใจ ดึงชายจีวรไว้ค่ะ เราเป็นตระกูลกษัตริย์ เป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน จะไปขอเขากินทำไม จนพระพุทธเจ้าต้องอธิบายให้เข้าใจว่าไม่ได้เป็นศากยวงศ์แล้วท่านกำลังทำหน้าที่ของอริยวงศ์เป็นผู้ไม่มีเรือนและก็เทศนาจนกระทั่งพระบิดาเนี่ยบรรลุโสดาปัตติผลจากนั้นได้เสด็จไปเยี่ยมพระนางพิมพาตั้งแต่พระสวามีออกบวชนางก็ติดตามข่าวไม่ห่างอย่างรักและนึกถึงอยู่เสมอพระเจ้าสุทโธทนะถึงกับยกย่องความซื่อสัตย์มั่นคงของลูกสะใภ้เมื่อทราบว่าพระพุทธองค์นอนที่นอนยังไงพระนางก็นอนแบบนั้นท่านฉันมื้อเดียวหรอเราก็จะเสวยมื้อเดียวเหมือนกันเป็นต้นก่อนเข้าไปก็มีอัครสาวกทั้งสองตามไปด้วยท่านก็ตรัสกับอัครสาวกว่า ถ้าเห็นพระนางทำอะไรก็ปล่อยให้ทำตามใจไม่ต้องกล่าวอะไรพระนางพอได้เห็นพระพุทธองค์ก็เอามือจับพระบาทร้องไห้กลิ้งเกลือกอยู่อย่างนั้นที่พระพุทธองค์ต้องกำชับสาวกก่อนเพราะเหตุนี้แหละค่ะเพราะหากไม่ให้นางทำเช่นนี้นางก็จะใจสลายตายความคิดถึงอะเนาะตอนไปอ่านเรื่องนี้โอ้ก็ใจจะขาดตามเหมือนกัน แล้วพระศาสดาได้ตรัสจันทกินรีชาดกเกี่ยวกับความซื่อสัตย์ของพระนางในชาติก่อนๆจนพระนางบรรลุโสดาบันค่ะ ในวันนั้นพระองค์ยังได้เสด็จไปงานอาวหะมงคลของเจ้าชายนันทะกับเจ้าหญิงชนบทกัลยาณีพอเสร็จงานพระพุทธองค์ได้มอบบาตรให้กับเจ้าชายนันทะช่วยถือเจ้าชายก็ถือไปส่งถึงหน้างานก็แล้วบันไดก็แล้วหน้าประตูวังก็แล้วพระองค์ก็ยังไม่ยอมรับบาตรคืนสักทีตัวเจ้าชายก็ไม่กล้าที่จะทักท้วงด้วยเดินตามจนถึงพระคันธกุฎีพระพุทธองค์จึงถามเจ้าชายว่าจะบวชหรือเจ้าชายก็นะ ในหัวไม่ได้มีเรื่องการบวชเลยเอาเพิ่งแต่งงานไปตะกี้แต่ด้วยความเคารพในตัวพระพี่จึงรับปากว่าครับบวชแล้วก็ยังนึกถึงเจ้าสาวอยู่ไม่คลายพระพุทธองค์จึงพาไปดูนางอัปสรที่รูปร่างหน้าตางดงามมากๆซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเจ้าหญิงชนบทกัลยาณีกลายเป็นลิงจุ่นไปเลยแล้วบอกพระนันทะว่าหากตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมก็จะได้นางอัปสรเหล่านี้ตามต้องการพระนันทะรู้ดังนั้นก็ตั้งใจสิคะแต่พอภิกษุอื่นๆรู้เข้าก็เย้ยหยันว่า
บวชรับจ้างบ้าง บวชเพราะต้องการนางอัปสรบ้าง
พระนันทะก็อายจึงปลีกตัวออกจากหมู่คณะตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมจริงๆแล้วก็ได้บรรลุอรหันต์ค่ะ ในวันที่ 7 ของการมาที่นี่ พระนางพิมพาได้พาพระกุมารราหุลมาเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าเพื่อทูลขอราชสมบัติ พระองค์จึงคิดว่าทรัพย์ใดๆจะมีค่ายิ่งไปกว่าอริยทรัพย์ จึงรับสั่งให้พระสารีบุตรบรรพชาสามเณรให้กับพระกุมารซะเลย จึงมีสามเณรรูปแรกเกิดขึ้น ขณะนั้นพระกุมารมีอายุได้ 7 พรรษาพอพระเจ้าสุทโธทนะรู้เข้าก็เสียใจ เจ้าชายสิทธัตถะก็บวช จะให้เจ้าชายนันทะสืบทอดก็บวชอีกคน จะให้ราหุลสืบทอดก็บวชไปอีก จึงขอประทานพุทธานุญาตว่า หากใครจะบวชต้องขออนุญาตพ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองก่อนและการเสด็จมาของพระองค์ครั้งนี้ทำให้เจ้าชายแห่งศากยราชทั้ง 6 พร้อมใจกันออกบวช ซึ่งได้แก่เจ้าชายกิมพิละ ภักคุ ภัททิยะ อนุรุทธะ อานนท์ และเทวทัต นายอุบาลีช่างภูสามาลาก็ขอออกบวชด้วย เจ้าชายทั้ง 6 จึงคิดว่าเพื่อเป็นการลดทิฏฐิมานะความเป็นเจ้าชายของพวกตน จึงให้อุบาลีออกบวชก่อน และทั้ง 6 ก็จึงบวชตาม ก็ครบทั้งหมดทั้งมวลกับเหตุการณ์ในการกลับกรุงกบิลพัสดุ์ครั้งแรกของพระพุทธองค์นะคะ ต่อมาเมื่อพระองค์ประทับอยู่ที่ป่าสีตะวัน เป็นที่ที่ได้พบกับทายกคนสำคัญของพระพุทธศาสนา ก็คืออนาถบิณฑิกะเศรษฐี ซึ่งเศรษฐีคนนี้ชื่อเดิมคือสุทัตตะ เป็นคนชอบทำบุญทำทานกับคนยากไร้อยู่แล้ว พอราชคหเศรษฐีสหายของตนบอกว่าได้นิมนต์พระพุทธเจ้ามาฉันที่เรือนในวันพรุ่งนี้ ก็ตื่นเต้นดีใจ พระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นในโลกแล้วหรอ ตื่นเต้นไม่ไหว นอนไม่หลับรอไม่ได้ จนต้องลุกจากที่นอนกลางดึกเพื่ออยากจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ก็ต้องเอาชนะความกลัวผ่านป่าที่มืดและน่ากลัว พอได้พบพระองค์ฟังธรรมแล้วก็บรรลุโสดาบันค่ะ และเศรษฐีผู้นี้แหละเป็นกำลังสำคัญในการอุปถัมภ์พระศาสนา สร้างวัดที่ใหญ่ที่สุดที่พระพุทธองค์ได้อยู่จำพรรษานานที่สุดอย่างเชตวัน จนพระพุทธเจ้ายกย่องให้ท่านคืออัครทายกเลย เรื่องราวของท่านพิเศษมากๆ เดี๋ยวรอฟังตอนเต็มๆกันนะคะ ในปีที่ 5 พระพุทธองค์ได้เสด็จกลับกรุงกบิลพัสดุ์อีกครั้ง พอทราบข่าวการป่วยของพระราชบิดา ท่านก็แสดงธรรมจนพระราชบิดาบรรลุอรหันต์สิ้นพระชนในวันที่ 7 ขณะนั้นยังไม่ได้บวชนะคะ แล้วก็จัดพิธีถวายพระเพลิงอย่างยิ่งใหญ่ และเหตุการณ์สำคัญอีกอย่างก็คือ ครั้งนั้นพระนางอยากจะบวชเป็นภิกษุณี แต่ขออย่างไรพระพุทธองค์ก็ปฏิเสธค่ะ ขอถึง 3 ครั้งก็ไม่ได้ พระนางร้องไห้เสียใจกลับไป ขณะนั้นพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่ภูดาคาร พระนานางพร้อมด้วยเจ้าหญิงสากยะจำนวนมาก ก็ตัดสินใจเด็ดขาด พากันโกนหัวครองผ้ากาสายะ เดินเท้าเปล่ามาเฝ้าพระศาสดา เนื้อตัวก็เปรอะเปื้อนมอมแมมน้ำตานองหน้า พระอานนท์ออกมาต้อนรับ เห็นเช่นนั้นก็สงสารค่ะ จึงไปขอร้องให้พระพุทธองค์ได้โปรดอนุญาตให้สตรีได้บวชเถิด พระองค์ก็ยืนยันคำเดิม พระอานนท์จึงถามว่า หากสตรีได้บวชจะสามารถบรรลุธรรมได้หรือไม่ ได้ แล้วก็ขอให้สตรีได้บวชอีกครั้ง พระพุทธองค์จึงตั้งเงื่อนไขคือ บัญญัติครุธรรม 8 ประการ ซึ่งเป็นกฎปฏิบัติที่เคร่งมากๆนะคะ หากยอมรับได้ก็จะอนุญาตให้บวช พระนางประชาบดีโคตมี ยอมรับครุธรรม 8 ประการ จึงได้บวชเป็นภิกษุณีรูปแรกในพระศาสนา และท่านก็ไม่ได้โปรดแค่ผู้คนในโลกเท่านั้น แม้พุทธมารดาสิ้นพระชนม์ไปแล้ว ท่านก็ยังเสด็จไปโปรดบนสวรรค์ ในพรรษาที่ 7 หลังจากทำยมกปาฏิหาริย์ท่านได้ไปจำพรรษาและก็แสดงธรรมที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์มหาชนพอรู้ว่าท่านจะไปจำพรรษาตั้ง 3 เดือนก็ไม่ไปไหน จะรอพระองค์อยู่ที่นี่พระศาสดาจึงให้พระมหาโมคคัลลานะคอยแสดงธรรม และให้จุลอนาถปิฎกะคอยอุปถัมภ์ข้าวปลาอาหารให้ชาวบ้าน พุทธมารดาอยู่ที่สวรรค์ชั้นดุสิตได้เสด็จลงมาเป็นประธานในการฟังธรรม เวลาฉันภัตตาหาร พระพุทธองค์จะเสด็จมาที่ป่าหิมพานต์ในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ใช้วิธีเนรมิตองค์แทนในการแสดงธรรม แล้วตรัสกับพระสารีบุตรที่มาคอยอุปถากว่า วันนี้ท่านเทศในหัวข้อใด เพื่อให้พระสารีบุตรไปแสดงธรรมต่อให้ลูกศิษย์ฟัง จนลูกศิษย์เหล่านั้นบรรลุธรรมกันหมด พระพุทธองค์ได้แสดงธรรมทั้งสิ้น 3 เดือน จนพุทธมารดาบรรลุโสดาบัน พอออกพรรษาก็เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ณประตูเมืองสังกัสสะในวันมหาปวารณาคือ 15 ค่ำเดือน 11 มีพระมหาโมคคัลลานะเฝ้ารับ ครั้งนี้พระองค์ได้เปิดภพสามให้เห็นกันหมด ผู้คนต่างโอ้เลื่อมใสอัศจรรย์ บางคนถึงกับตั้งความปรารถนาอยากเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตก็มีเราจึงเรียกวันนี้ว่าวันพระพุทธเจ้าเปิดโลกและนิยมทำบุญกันในวันเทโวโรหณะนั่นเอง และไม่ใช่เฉพาะคนดีๆที่พระพุทธเจ้าไปโปรดเท่านั้น แม้แต่โจรผู้ร้ายท่านก็เมตตา ก็คือเรื่องมหาโจรในตำนานอย่างองคุลิมานนั่นเองค่ะ ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ เราผ่านไปกันอย่างรวดเร็วละกัน และขอปิดเรื่องราวการเผยแผ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันนี้ โดยเรื่องของพุทธอุปถากคนสำคัญ รู้หรือไม่ว่าตั้งแต่พระพุทธองค์ตรัสรู้จนถึงพรรษาที่ 20 ไม่ได้มีอุปถากเต็มตัวนะ บางรูปบอกไม่ฟัง บางรูปทิ้งพระองค์กลางทางก็มี เรื่องนี้สนุกมากๆไว้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะตอนนี้พรรษา 55 ท่านชราภาพมากแล้วจึงเรียกประชุมสงฆ์พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระอรหันต์อื่นๆก็ขออาสา พระพุทธองค์ก็ไม่ได้อนุญาตค่ะเธอบรรลุแล้วไม่สมควรที่จะมารับใช้เราจนพาการเสนอชื่อพระอานนท์พระอานนท์จึงทูลขอพร8ประการแล้วก็ได้รับใช้ใกล้ชิดพระพุทธองค์อย่างดีที่สุดค่ะ จบแล้วสำหรับเหตุการณ์ในช่วงตรัสรู้แล้วก็เผยแผ่ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะบางคนพอได้ฟังประวัติท่านที่เตยเล่าในคลิปอื่นๆก็อาจจะบอกว่าใช่หรอแต่งใหม่หรือเปล่าไปเอามาจากไหนก็ต้องบอกว่าจากการอ่านและสรุปมาจริงๆเตยแชร์ในส่วนที่เตยได้ศึกษามาซึ่งเชื่อมั่นว่าก็ไปในทำนองเดียวกันเขาเรื่องไม่ได้หนีกันจนกลายเป็นเรื่องใหม่แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเราได้ฟังได้อ่านเพื่อรำลึกนึกถึงคุณธรรมแล้วก็ความเมตตาของพระองค์มากกว่าแต่สำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรืออยากจะเพิ่มเติมประเด็นไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะเพื่อนๆจะได้อ่านกันฟังตอนนี้แล้วเป็นยังไงบ้างสนุกไหมและถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนได้ดูแล้วก็กดติดตามสั่นกระดิ่งช่องเผือกสีขาวนะคะจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ